อันนี้ก็คืองูปากนกนะครับกำลังดูที่ปากมันอยู่นะครับ รู้สึกว่า เขาจะเอาหัวมุดอยู่นะครับเรามอง ไม่เห็นปากนะครับ เป็นงูที่อาศัยอยู่แถบ แอฟริกาตะวันออก เป็นงูพิษที่มีพิษอ่อนนะมักล่าสัตว์ขนาดเล็กด้วยพิษของมันมากกว่าการรัดเหยื่อนะครับ ก็แสดงว่าทั้งใช้พิษ ทั้งรัดเหยื่อได้นะครับ เป็นการโจมตีในสองรูปแบบนะครับ เราก็เสียดายนะครับไม่ได้เห็น หน้าค่าตามันนะครับเพราะเขาบอกว่าเป็น งูปากนกนะ พิษจะทำลายระบบประสาทนะครับทำให้ เกิดภาวะความดันเลือดต่ำและการไหลเวียนของเลือดผิดปกติในสัตว์ขนาดเล็กครับ แต่ไม่เป็นอันตรายสำหรับมนุษย์นะครับ อันนี้เราพยายามพูดตามที่เขาเขียนไว้นะครับ